คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguard อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ทุกคนตอนนี้ Rov มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมทุกคนอย่าลืมเข้าไป login เพื่อรับตัวละครนี้กันด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Ranger X กันนะครับผม คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครนี้ครับผมเป็นตัวลับนะครับอีกตัวหนึ่งของอัปเดตนี้นะครับผมอัปเดต patch หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับนั่นก็คือในส่วนของ นี่เลยนะครับอลิซาเบธเนาะถ้าจำชื่อไม่ได้เอ่อ Blood Queen เนี่ยครับผมนี่เลยนะครับจะเป็นตัวระดับ Secret นะครับแล้วก็จะเป็น buff dupe นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของข้อมูลกันครับ ข้อมูลตัวของอลิซาเบธเนาะก็จะมีการโจมตีเวทมนต์นะครับผม magic เนาะแล้วก็จะเป็นธาตุ Sun นะครับโอ้โหผมบอกเลยนะ ถ้าได้ก่อนที่จะได้ Shadow นะครับตัวนี้นี่เหมาะสำหรับลงอีเวนต์ Shadow มากเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ชนะธาตุ Shadow นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของ damage กันครับ เอ ที เค เนาะก็จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ครับ cooldown หนึ่งจุดแปดนะครับเลือด สองหมื่นสามพัน นะครับระยะ สามสิบเจ็ดนะครับระยะไกลมากนะครับแล้วก็ speed เนี่ยสามนะครับ ทีนี้เรามาดู detail all กันครับ อ๋อก่อนไปดู detail all นะครับเรามาดู passive กันก่อนแล้วกันนะครับ passive ของเขาเนี่ยครับ passive แรกเนาะ The Red Moon นะครับทุกครั้งที่ตัวละครนี้เนี่ยผมกด skill เนี่ยครับ หรือเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจะเข้าสู่เอ่อ status Red Moon นั่นเองเนี่ยผมทุกการโจมตีเนี่ยครับจะติด dot เนี่ยครับผมโอ้ติด dot เหรอ ทุกการโจมตีจะติด dot นะครับโดยจะอยู่เป็นเวลา เก้าสิบ วินะครับไอ Red Moon เนาะนี่นะครับแล้วก็ในส่วนของ cooldown เนี่ยผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินั่นเองนะครับเอ่อเขาใช้คำว่า activate เอ่อ activate ability นะครับ activate ability เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ability skill กดหรือจะเป็นเอ่อ ability ที่เป็น skill ของเขานั่นเองนะครับเนาะก็คือจะมีสอง choice ในการที่จะเข้าในเขาเรียกอะไรนะร่าง Red Moon เนี่ยนั่นก็คือกดใช้ ability กับในส่วนของเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอ่ะอันต่อมาครับผมนั่นก็คือ Dead Echo นะครับ Dead Echo นะครับนั่นก็คือศัตรูนี้ผมจะเมื่อศัตรูนี้ครับตายจาก bleeding เนี่ยผมหรือตายจากการเลือดไหลนะครับจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับจะทำให้ระเบิดเนี่ยครับเป็น เอ โอ อี ขนาดย่อมๆนั่นเองนะครับโดยไอ้ระเบิดเนี่ยถ้าระเบิดไปโดนศัตรูเนี่ยผมสมมติ มีตัวหนึ่งตายเพราะเลือดไหลเนาะก็จะโดนระเบิดนะครับโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการระเบิดเนาะแต่ทีนี้พอระเบิดปุ๊บไอ้ระเบิดเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์กระจายออกไปครับกระจายเนี่ยก็คือจะเป็นแค่ไอ้วง เอ โอ อี เล็กๆเนาะกระจายไปโดนศัตรูตัวอื่นด้วยซึ่งศัตรูตัวอื่นก็จะติดในส่วนของ blood อีกด้วยนั่นเองนะครับเออ โหก็ถือว่าโอเคนะเฮ้ย <laughs> โอเคมากเลยนะ ถือว่าเก่งอยู่นะโอ้ passive โอเคเลยนะครับ เป็นตัว damage DoT นะครับ แต่ว่ามันต้องอยู่ในร่าง Red Moon เนาะเออมาทีนี้เรามาดูในส่วนของ Detail All กันนะครับ Detail All ก็ของใส่ตามนี้เลยเนาะ ตัวนี้เนี่ยผม ability นะครับจะมีท่าอยู่ สอง ท่านะครับผมท่าแรกนะครับจะเป็น Bloody Mary นะครับผมท่าสองเนี่ยก็คือตอนขั้น สี่ นั่นเองนะครับจะได้ในส่วนของ Merlot เอ่อ Devourer นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของ Damage Ability กันนะครับ Damage Ability เริ่มต้นที่ สองแสนสองพันนะครับโอ้ยถือว่าเยอะมากเลยนะครับถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นี่น่าจะประมาณ สี่แสน ได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของ Ability Cooldown นะครับ ยี่สิบสี่ วินั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น Ability Accelerate นะครับผม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ cost เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำ Hyper Ultra เนาะแล้วก็ Limit Spawn นะครับจะอยู่ที่ หนึ่ง ตัวนะครับหมายความว่าตัวนี้เหมาะกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอ่ะ Sense cooldown นะครับจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ เนาะแล้วก็เลือดเนี่ยยี่เอ่อ สองหมื่นสามพัน นะครับ damage สองหมื่นแปดพัน นะครับ Attack Cooldown เนี่ย หนึ่งจุดแปด เนาะระยะ สามสิบเจ็ด แล้วก็ speed สาม นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูข้างล่างกันครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเขาได้อะไรมาบ้างนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะได้ในส่วนของค่าหลบหลีก สามสิบ นะครับแล้วก็ในส่วนของ skill resistance เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอ่ะเราก็จะใส่กลับคืนไปนะครับนี่เลยนะครับก็จะได้การหลบหลีกอะไรประมาณนี้ แต่เอาจริงนะการหลบหลีกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยสำคัญนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวตีระยะไกลเนาะ ก็เน้นไปที่ damage ดีกว่า ก็วิธีการหาเนี่ยผมผมต้องบอกก่อนว่าเขาแจ้งมาใน update log เนาะซึ่งผมไม่รู้ว่าการหาการได้จริงๆเนี่ยมันเป็นมากกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่เขาบอกมาแค่อย่างเดียวนะครับนั่นก็คือหาได้จาก summon นั่นเองนะครับซึ่งการที่จะได้มานั่นต้องหาจากตู้สอง rate up เท่านั้นนะครับเขาบอกอย่างนี้นะใน update log นะครับผมส่วนใครที่ได้จาก standard เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมแต่ว่าใน update log เขาบอกว่าจาก rate up เนาะตู้สองนะครับ ก็ ไอ ดี นี้เนี่ยผมเป็น ไอ ดี ของน้องเกียวเนี่ยผมขอบคุณน้องเกียวมากเลยนะครับที่ส่งรหัสมาให้รีวิวเนี่ยผมขอบคุณครับป่ะเราจะเข้าไปดูกันใน map เนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยจะ โอ พี หรือเวอร์ขนาดไหนเนี่ยผมป่ะ
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นี่ครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยครับผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยครับผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบบาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่หนึ่งเท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึงสามเท่าเลยนะครับผมเนาะ ก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
โอเคครับผมเราก็เข้ามาใน map กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่าปล่อยเนาะของตัว Blood Queen นะครับจะอยู่ที่ พันสี่ร้อย ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยออกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวผมขออัพตัวอื่นก่อนนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ของเขากันนะครับผม เดินช้ามาก <laughs> มาแล้วมาแล้วเอ้ยแต่ก็โมเดลสวยอยู่นะการโจมตีเป็น Circle E เนาะโอ้เอฟเฟกต์สวยครับเอฟเฟกต์เลือดเนี่ยผม เฮ้ยเอฟเฟกต์สวยนะ สวยจริงสวยจริง แปลว่ามันจะมี skill กดหรือเปล่าตัวนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่เขาบอกว่าเมื่อ activity ability อ่ะจะเข้าโหมด ไอ้ Red Moon อ่ะก็ไม่รู้ว่าเข้าโหมดนี้หรือยังนะครับ ยังแฮะไม่เห็นเนาะอ่ะทีนี้เรามาอัปเดตอัปเกรดกันครับ นี่ ค่าอัพนะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบเนี่ยครับ นี่เลย damage ขึ้นประมาณนี้ครับ สามหมื่นสามพัน เลือด สองหมื่นแปดพัน เนี่ยครับ cooldown เท่าเดิมเนาะระยะ สามสิบแปดจุดหนึ่ง แล้วก็ speed เท่าเดิมเนี่ยครับขั้นต่อไป สามพันแปดร้อย เนี่ยครับ นี่เลย damage เท่านี้ครับ สามหมื่นหกพัน ครับเลือดเนี่ย สี่หมื่นสี่พัน เนาะ cooldown สองจุดสามเนี่ยครับระยะ สามสิบเก้าจุดสอง วิ่งเท่าเดิมเนี่ยครับ ขั้นต่อไป ห้าพันสองร้อย เนี่ยครับนี่เลยอัพมาแล้วนะครับเลือด ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยครับ damage สี่หมื่นหกพัน เนี่ยครับแล้วก็ cooldown เนี่ย สองจุดสาม เนี่ยครับระยะระยะ สี่สิบสามจุดหก แล้วก็ speed เนี่ย สามจุดสาม เนี่ยครับขั้นต่อไปครับ หกพันเก้าร้อย แล้วก็เปลี่ยน skill ด้วยนะครับเป็น Merlot Devourer เนาะนี่เลยนะครับอ่ะปล่อยไปครับผม การโจมตีเป็นแบบไหนเฮ้ยเข้าสู่ Red Moon แล้วฮะคือยังไงอ่ะอยู่ๆก็เข้าสู่โหมด Red Moon เมื่อกี้เห็นไหมฮะ คือยังไงวะน่ะ <laughs> เอ่อ การโจมตีไกลมากครับเนี่ยครับการโจมตีเป็น ลาย เอ แอล อี แบบนี้นะครับไกลมากจริงๆนะครับ ยังไงวะเนี่ย เออแปลกๆนะครับเมื่อกี้เหมือนเป็นระเบิดเนาะไอตัวของ เอ่อเลือดไหลนะครับไอตัว passive นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยขั้นต่อไปครับผมขั้นสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ นี่เลยนะครับขั้นนี้ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผม damage เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นี่ครับ cooldown สองจุดเจ็ดเนาะระยะ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ speed เนี่ย สามจุดสาม นะครับแล้วก็เลือดเนี่ย เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยครับหมายความว่าถ้าเป็นสองตัวรวมกันถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ damage ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งนะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับระยะเนี่ยอาจจะมีเพิ่มมั่งนิดหน่อยนะครับผมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ต้องประมาณ หกสิบ ได้ไหมโอ้ประมาณนั้นนะครับเลือดก็เพิ่มมาอีกนะครับ skill ก็อย่างที่เห็นไปเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่คือในส่วนของ passive เนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเงื่อนไขเขาเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าใช้ skill เนาะใช้ ability นะครับไอ้ ability ตรงเนี้ยนะครับถึงจะเข้า Red Moon แต่ก็ เมื่อกี้พอเปิดมาเขาใช้ปุ๊บเขาก็เข้าเลยเนาะ ยังไงไม่รู้ <laughs> ต้องอัพขั้นนี้ก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อัพขั้นสี่ก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าอีกอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเลือดเอ่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะเข้าในส่วนของ Red Moon นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของอลิซาเบธเนี่ยผมหรือ Blood Queen นั่นเองเนี่ยที่เข้ามาใหม่ในอัปเดตนี้เนี่ยผมส่วนตัวผมมองว่าก็เก่งอยู่นะต้องแต่ผมผมว่าต้องบังคับ ศูนย์จุดหนึ่ง จริงๆว่ะ ต้องบังคับจริงๆนะเออเพราะว่า ability ของเขาเนี่ยตอนนี้ สี่แสนสามหมื่น เลยนะ แล้วก็ cooldown ability น้อยมากเลยนะครับ ยี่สิบสี่ วินะครับถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ก็ประมาณเกือบล้านเลยนะครับเผลอๆนี่อาจจะเก่งพอๆกับโกจิต้าหรืออาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำนะครับผม ก่อนจากกันไปครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม
At my school.